สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนๆผู้นิยมพระเครื่องและสิ่งลี้ลับนะครับผมลุงต้อยปลากัดนะครับก็มาขอเล่าเรื่องหนีฉีกนรกนะครับตอนที่สามนะครับตอนจบนะครับ คำพูดของพระเมีย ทำให้พวกเราได้คิด และต่างหันมายิ้มให้กันอย่างมีความหวัง จริงอย่างที่พระเมียพูด เพราะฝนที่กำลัง มาคือโอกาสรอดของพวกเรา เพราะเจ้าเมฆฝนหรือควันปีศาจนั้นเมื่อถูกลมถูกฝนก็คงทำให้มันรวมตัวกันไม่ได้ง่ายๆดังนั้นโอกาสที่พวกเราจะรอดออกไปจากป่ามหาดำย่อมมีความเป็นไปได้สูง พวกเราตะเตรียมการต้อนรับการมาของฝน และเป็นครั้งแรกที่พวกเราอยากให้ฝนตกแรงๆและนานๆ เพราะความเป็นจริงแล้วการทำงานของพวกเราไม่ชอบฝนมากนักเพราะฝนทำให้พวกเราเดินทางลำบากล่าช้าและบางครั้งหากเกิดมีน้ำป่าก็จะยิ่งทำให้ทุลักทุเลเสมอมา แต่ในคราวนี้กลับกันพวกเราต่างรักพายุฝนและขึ้นมาอย่างจับใจ ทุกครั้งที่มีแสงฟ้าแลบแปบปาบ ลมแรงใกล้เข้ามาก็ยิ่งทำให้พวกเราพอใจมากขึ้น ใบมหาดำเหนือหัวพวกเราไหวยวบยาบรุนแรงมากขึ้นและในที่สุดฝนก็เริ่มกระหน่ำลงมาราวกับฟ้ารั่วท่ามกลางเม็ดฝนที่ทะลุใบมหาดำลงมาและท่ามกลางพายุลมแรง พระเมียตะโกนลั่น ไปพวกเราออกไป จุดหมายบ้านปางคาม พระเมียพูดจบก็ลุกขึ้นนำริ้วออกไปก่อนโดยมีพวกเราแล่นตามหลังแกไปติดๆอย่างวัดความเป็นความตายเพราะว่าหากเจ้าเมฆมรณะนั่นไม่กลัวฟ้าไม่กลัวฝนขึ้นมา พวกเราก็เท่ากับออกไปหาที่ตายอย่างแน่นอน ผมออกวิ่งตามหลังปองดาที่ตามหลังพระเมียไปติดๆโดยมีพุทธวิ่งตามหลังผมมาและปิดท้ายขบวนด้วยจะคือ ท่ามกลางพายุฝนที่กระหน่ำลงมาราวกับป่าทั้งป่าจะถล่มทลาย แต่แปลกที่พวกเราต่างไม่รู้สึกถึงความ หนาวหรือความรุนแรงของเม็ดฝนหรือลมสักนิด เพราะความคิดของพระเมียและความคิดของพระเมีย น่าจะถูกต้อง เพราะไม่มีวี่แววของเจ้าหมอกหรือเมฆปีศาจปรากฏออกมาขัดขวางหรือเล่นงานพวกเราแต่อย่างใด แต่ไม่ว่าอย่างไรในหัวใจของพวกเราทั้งห้าคนต่างรู้ดี ว่าฝนในป่าไม่มีอะไรแน่นอนเพราะบางครั้งมันก็อาจตกอย่างหนักสองสามวัน ติดๆหรือทั้งวันทั้งคืนหรือเพียงสู้เดียวแล้วหาย และบางครั้งก็อาจจะ ตกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นทำให้พวกเราทำให้พวกเราต้องเร่งฝีเท้าวิ่งสู่จุดหมายตีนเนินช่องลมอันเป็นเป้าหมาย ที่จะข้ามไปบ้านปางคามหนทางรอดเพียง ทางเดียวของพวกเรา ความเร่งรีบประกอบกับพื้นที่เปียกแฉะ กับลมฝนที่เทลงมาหนาเม็ดทำให้หลายครั้งที่ผมลื่นล้มลงและลุกขึ้นใหม่ เพราะความถลาย ลื่นของดินเลน และบางครั้งก็ถูกจะคือ หรือพุทธดึงคอเสื้อให้ลุกขึ้น และในบางคราวผมก็ดึง ฉุดลังคนอื่นๆให้ลุกขึ้นวิ่งเหมือนกัน เราวิ่งฝ่าความมืดกันไปอย่างนั้นผ่านลำธารผ่านด่านผ่านป่ารกชัดหลายแห่งที่เราไม่มีกระจิตกระใจจะนับมัน เพราะฝนลมที่รู้สึกว่ามันเบาบางลงทุกที จะกี่ทุ่มกี่ยาม ผมไม่รู้เพราะพวกเรามาถึงตีนเนินเขาช่องลมฝนและลม ก็ซาลงมากแล้วพระเมียเหนี่ยว ต้นไม้ปีนขึ้นไปก่อนพร้อมกับเร่งให้พวกเราตามขึ้นมาไปขึ้นไปเร็ว ขึ้นไปให้ถึงยอดเนินนั่นเร็วบนนั้นยังพอมีลมอยู่ เนินเขาช่องลมนี้ เป็นภูเขาเตี้ยๆสูงราวตึก เจ็ดแปด ชั้น หากว่าพื้นดินแห้ง และไม่มีฝนตกเราก็สามารถขึ้นไป ถึงยอดได้ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที แต่เมื่อฝนตกเช่นนี้ ผมไม่รู้เลยว่าเราจะต้องขึ้นถึงยอดเนินในเวลาเท่าไหร่ ฝนที่ตกลงมาทำให้พวกเราขึ้นลำบาก ดินซึ่งเป็นดินปนทรายลื่นและร่วน แม้เราจะอาศัยเหนี่ยวต้นไม้ขึ้นไปแต่มันก็ยังล่าช้าและทุลักทุเลอยู่ดี ฝนขาดเม็ดไปสักพักแล้วและเราก็ขึ้นมันขึ้นมากันได้แค่ครึ่งทาง พระเมียตะโกนลงมาสั่งเสียงเด็ดขาดว่า ทิ้งเป้หลังของพวกเราลงไปให้หมดปืนด้วยทิ้งเอาไว้ทิ้งลงไปเอาชีวิตให้เรารอดก่อนเร็ว พระเมียพูดและทำตามเป็นตัวอย่างเขาปลดเป้และโยนปืนอาก้าประจำกายลงไปตามทางลาดเบื้องล่าง และพวกเราก็ทำตามอย่างไม่มีใครรีรอ เพราะจะได้คล่องตัวมากขึ้น ชีวิต สำคัญกว่าอย่างที่พระเมียบอก เสียงเป้หลังพวกของพวกเรา กลิ้งหายลงไปในความมืดเบื้องล่าง แต่แค่ไม่กี่วินาทีก็มีเสียงดังพึบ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  หนักๆราวกับคนสะบัดผ้าผืนใหญ่ห้าครั้ง ผมสะดุ้งหนาวสะท้านไปทั้งตัว พร้อมกับใจที่หายวูบและคิดว่าคนอื่นๆก็คงเป็นเช่นเดียวกันกับผมเพราะเสียงนั่นมันหมายถึงไอ้เมฆนรกนั่นมันตามเรามาถึงตีนเชิงเนินข้างล่างและเล่นงานเป้ทั้งห้าใบของพวกเราเรียบร้อยไปแล้ว เร็วพวกเราขึ้นมาเร็วพระเมียตะโกนกระตุกพวกพวกเราเมื่อเห็นว่าพากันชะงักไปหมด ผมเหนี่ยวต้นไม้โหนตัวขึ้นไปอย่างสุดกำลังพุทธที่อยู่ข้างหน้าผมถลายลื่นหลุดลงมาผมคว้าคอเสื้อของมันดึงขึ้นเอาไว้เร็วพุทธขึ้นไป พุทธตะเกียกตะกายพรวดพรวดขึ้นไปอย่างตีดีตะเหลือกโดยมีจะคือตามหลังผมมาติดๆระวังไอ้ปองดา เสียงพระเมียตะโกนอย่างตกใจ ดังมาจากข้างบนแวบนั้นผมเห็นร่างของปองดา หลุดกิ้ง ลงมาอย่างเสียหลักผ่านพุทธไปนิดเดียวจะคือที่อยู่ด้านหลังผมโจรคว้าตัวปองดาไม่ทันร่างของปองดา กิ้งหายลับลงไปในความมืดด้านล่าง เอ้ยช่วยกูด้วย เพียง ชั่ววิบตาเสียงพึบหนักๆก็ดังก้องสถานไปทั้งหุบนั่นหมายความว่าปองดาเสร็จมันไปแล้วเรียบร้อย พระเมียขึ้นไปถึงบน ยอดเนินแล้วยื่นมือลงมาดึงผมขึ้นไป และผม กับพระเมียก็ดึงพุทธและจะขื่อขึ้นไปเบื้องล่าง ท่ามกลางความมืดเราเห็นเจ้าก้อนเมฆมรณะนั่นโผล่ขึ้นมาจากเบื้องล่างถึงการหุบเขาแล้ว มันลอยเลี่ยดินขึ้นมา เรื่อยๆขึ้นมาหาพวกเราช้าๆอย่างเหมือนช้าและเร็วสลับกัน จะคือ หันมาบอกพวกเราหนักๆพระเมียพาวุธกับพุทธลงไปที่ด้านล่าง ข้าจะอยู่จัดการมันเองอย่างน้อยก็ทวงเวลาให้ได้สักพัก ข้าไม่มีหน้ากลับไปหาลูกเมียไอ้เจเดมันหรอก ไปกันเถอะเร็ว ผมเห็นในมือของ จะคือทั้งสองมือเขากำระเบิดลูกเกี้ยงด้านละลูก ซึ่งเขาดึงสลักออกแล้วพระเมีย ทำวันทยาหัตถ์ให้จะคือ ก่อนหันมาบอกผมกับพุทธให้ตามลงไป อีกฟากหนึ่งของขุนเขา ผมหันไปยิ้มให้กับจะคือเห็นเขาหันไปเตรียมตัวต้อนรับเจ้าเมฆปีศาจนั่น บอกเสียงเฮียบ มาเลยกูรอมึงอยู่แล้วไอ้สัตว์มาเลย ผมวิ่งถลายลงมาใช้มือเหนี่ยวกิ่งบ้างถลายลงมาบ้าง ยังไม่ยังไม่ยังไม่กลัวเจ็บ โดยมีพุทธ และพระเมียตามมาติดๆชั่วครู่เสียงระเบิดด้านบนดังบึ้มสนั่นติดๆกันแรงระเบิดคงทำให้เจ้าปีศาจนั่นแตกกระจายออกไปชั่วคราวมีเวลาพอให้ผมและพวกเราทุกคนลงสู่พื้นเบื้องล่างอย่างปลอดภัยผมกิ้งลงมาอย่างรวดเร็วและสติก็ดับวูบไปในตอนนั้น ผมรู้สึกตัวตื่นตัวตื่นขึ้นมาเมื่อมีน้ำเย็นมาลูบที่ใบหน้า ผมลืมตาพุทธนั่นเอง ผ้าชุบเอาผ้าชุบน้ำมาลูบหน้าผมผมนอนอยู่ ที่ในป่ามหาดดำ จุดหนึ่งอีกด้านหนึ่งของบ้านปางคาม พุทธหัวเราะแล้วบอกผมว่า ปลอดภัยแล้วเพื่อนเช้าแล้ว และป่ามหาดดำก็ยาวไปถึงบ้านปางคามเลย แล้วนี่เอ็งดูฝนก็มามืดเลยฝนก็มาอีกแล้วเพื่อนเรารอดแล้ว พุทธบอก คราวนั้น ผมพุทธและพระเมีย รักษาตัวอยู่ที่หมู่บ้านปางคามโดยได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้าน หลังจากที่เราหายดีกันแล้ว ในอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งต่อมาผมก็ขอแยกทางกับพระเมียและพุทธ โดยผมตั้งใจจะกลับบ้าน เพราะคิดถึงพ่อ ผมกลับมาถึงบ้าน และ พักรักษาตัวอีกหนึ่งอาทิตย์ก็ขอให้พ่อพาเข้ามอบตัวกับทาง หน่วยทหารที่ผมหนีมา ผม รับใช้โทษทัน อยู่หกปี ผมโดนตัดสินคดีหกปีแต่ผมติดจริงๆสามปีสี่เดือนจึงได้รับอภัยโทษออกมาจากการเป็นทหาร กลับมาอยู่กับพ่อของผม อย่างมีความสุขและผมไม่กลับหวนกลับไปหาพระเมียอีกเลย ผมเองก็อยากเจอพระเมียกับพุทธ ไม่รู้ว่า เขาจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ผมก็ขอให้เขา มีปลอดภัย และผมหวังว่า คงจะไม่มีนักเดินป่าคนไหน ได้เจอเจ้าเมฆปีศาจอย่างที่พวกเรา ได้เจอกันมาแล้ว ครับนี่คือเรื่องของอ่าคุณวุฒินะครับซึ่งเล่าให้ผมฟังนะครับผมก็มาถ่ายทอดให้ฟังอีกทีนึงจะสนุกยังไงก็เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคราวหน้ามีเรื่องอะไรดีๆสวยๆงามๆผมก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ